พี่น้องครับในเรื่องตัวตลกนะครับ ตอนที่แล้วผมก็แนะนำลุงเท่งไปแล้วนะครับ ลุงเท่งก็เป็นคนสร้างโดยนางจวน คูขุดนะครับ อยู่ที่สทิงพระ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา อยู่ที่บ้านคูขุด ตอนนี้ก็มีอนุสาวรีย์ตัวเท่งอยู่นะครับ ที่คูขุด พี่น้องไปแลกันได้ ก็สร้างเป็นรูปปั้นที่สวยงามนะครับ ลุงเท่ง เพราะว่าแหล่งกำเนิดแกอยู่ที่นั่นแหละ แกนี่ตลกลุงเท่งนะครับ มีอยู่ทุกคณะหนังตะลุงแหละ มักจะอยู่คู่กับลุงหนูนุ้ย ลุงหนูนุ้ยก็เป็นคนสงขลาเหมือนนะครับ ตามประวัติแต่ก็ว่านะ ก็เป็นคนแถวคลองขวาง อำเภอเมืองสงขลานะครับ คนนี้นำบุคลิกของคนคนนี้มาตัดเป็นรูปหนัง ชื่อว่าหนังหนูนุ้ย ก็เลยชื่อเรียกกันว่าหนูนุ้ยใช่ เจอจริงของคนคนนี้ ไม่รู้ชื่อไรไหมนะครับ นี่คือนายหนูนุ้ยครับ นี่นายหนูนุ้ยมักจะอยู่คู่กับนายเท่ง แกนี้บุคลิกลักษณะของนายเท่งนี่เป็นบุคลิกของคนใต้โดยเฉพาะนะครับ ลุงเท่งนี่เป็นคนพูดตรงไปตรงมา โผงผางนะ มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี และเป็นคนบายออีดีรักความเป็นธรรม คนภาคใต้เขาหาหัวหมอมาเลย คือเราไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบมันนะ ในบุคลิกของลุงเท่งนี่เหมือนกับคนภาคใต้เลยนะครับ ส่วนนายหนูนุ้ยนี่ก็เรียกว่าเป็นคนไม่ฉลาดเท่าใดนะ ลุงเท่งตั้งฉลาดเฉียบแหลมหัวหมอเลยพร้อมนะลุงเท่งนะ แต่ว่าไม่ชอบเอาเปรียบใคร ไม่ชอบทำในสิ่งไม่ดีแบบนั้นนะ นี่บุคลิกของลุงเท่ง นั่นคนใต้ไม่เห็นเวลาไปเรียนหนังสือเลยมักจะเรียนกฎหมายอะไรแบบนั้นนะ ว่าเราคนใต้เนี่ยเป็นหัวหมอ <laughs> ความจริงเราต้องการความยุติธรรม ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบนะ ถ้าใครเอาเปรียบเราไม่ยอมอะไรแบบนั้นนะ นี่บุคลิกของลุงเท่งปะนั้นนะ แต่หนูนุ้ยนี่ก็เป็นคนยอมคนนะครับ ได้ทั้งเพ เป็นคนไม่ค่อยฉลาดแต่ใด ว่าโบ้ก็ไม่เชิงนะครับ ปรากฏเราในโลกนี้ไม่มีใครโบ้ครับ มีแต่ว่าก็อาจฉลาดบางเรื่อง ไม่ฉลาดบางเรื่อง รู้บางเรื่อง ไม่รู้บางเรื่อง ก็เหมือนคนทั่วไปนะครับ อันลุงนุ้ยนี่ก็ตั้งตรงฐานนี่ก็เป็นคนสงขลานะครับ นี่เป็นตัวตลกที่มีประวัติความเป็นมาพื้นเพว่าเป็นคนจังหวัดสงขลานะ ตั้งลุงเท่งและลุงนุ้ยนะครับ นี่พี่น้องเห็นไหมครับ ตั้งลุงนุ้ยลุงเท่งตอนหลังสั้นเป้ คือนี่รูปที่เราใช้แสดงบนโรงหนังนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำให้รู้จักตัวตลกสอง